วิธีการทำก็ นำไส้ไก่ลงไปคั่วในกระทะ ให้แห้งให้น้ำแห้ง แล้วก็ลำ ลงไปคั่วคั่วจนกว่าจะแห้ง พอคั่วแห้งได้ที่แล้วก็นำมาบด ในเครื่องบด ที่มีอยู่แล้วก็ บดเสร็จมันก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็บดเสร็จก็นำไปตากประมาณ
ตากเสร็จ
แห้งได้ที่ก็
2-3 วัน
นำมาจัดเก็บใส่กระสอบ